จะมาผัดวุ้นเส้นสไตล์ไหหลำครับ <coughs> วันนี้จะมาผัดวุ้นเส้นสไตล์ไหหลำนะครับ ใส่เห็ดหูหนูใส่ หนังหมู นะครับ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก แช่น้ำไว้แล้วก็วุ้นเส้นสามห่อ เริ่มทำกันเลยครับเทียมเจียวจนหอมแล้วก็ใส่ปลาหมึกกับกุ้งแห้ง ลงไปนะครับ เราก็ใส่ หนังหมูกับเห็ดเห็ดหูหนูลงไปด้วยนะครับ ไปผัดให้มันเข้าเครื่องเข้าเครื่องหน่อยนะครับ จะมีกระเทียมเจียวกระเทียมกับพริกไทยนะครับตำลงไปสองอย่าง แล้วก็ใส่ ใส่ไปเลยนะครับ วุ้นเส้นสามซองนะครับใส่ไปเลย เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับง่ายๆครับแล้วรอมันแห้งครับ เติมน้ำให้มันล้นเลยนะครับ เลยรอมันแห้งนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ รอมันแห้งเลยนะครับเติมน้ำให้เต็มไปเลย ไม่ยากนะครับให้น้ำล้นไปเลยครับเดี๋ยวมันก็แห้งเองนะ เดี๋ยวมันเดือดไปเดือดมาก็แห้งแล้วก็กินได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองดูต่อไปนะครับ รอมันเดือดให้มันแห้งนะครับ มันก็จะมีรสชาติอร่อยใส่น้ำมันหอยนะครับอย่าลืมน้ำมันหอยกับ กับซีอิ๊วขาวนะครับโอ้โหที่ลืมใส่ที่จริงต้องใส่ก่อนนะลืมเลยเมื่อกี้ อ่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยลงไปนะครับเดี๋ยวให้มันเดือดให้มันแห้งเลย อย่าลืมใส่น้ำตาลไปหน่อยนะน้ำตาลอย่าใส่ซีอิ๊วขาวเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับน้ำตาลทรายนี่แหละ รอมันเดือดนะครับ น้ำมันหอยก็ใส่ไปแล้ว ซีอิ๊วขาวก็ใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเองนะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับมันจะแห้งยังไง จะอร่อยเลยนะครับ รอใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับน้ำตาลน้ำตาลทรายขาวนี่แหละ แห้งเลยนะครับ แห้งแกกเลยนะครับ เหมือนกับวุ้นเส้นอบเลยนะ เดี๋ยวดูตอนต่อไป ตอนนี้กำลังเดือดอยู่ให้น้ำระเหยลงหมด ผัดวุ้นเส้นสูตรสไตล์ไหหลำนะครับ ใส่ เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่หนังหมู นะครับ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งใส่ปลาหมึก จนกว่าจะแห้งนะครับไม่ให้เดือดจนกว่าจะแห้งนะครับแล้วจะแห้งแกะๆเลยนะ คล้ายๆวุ้นเส้นอบเลยนะ เดี๋ยวลองดูครับอร่อยมากอย่าลืมใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยให้มันสีสวยกว่านี้นะครับ ใส่ให้ดู นะครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะซีอิ๊วหวาน โอเคเดี๋ยวจะอร่อยนะครับงานนี้สวรายงานครับผัดวุ้นเส้นไหหลำสไตล์ไหหลำแท้ๆนะครับจำจากมามา เมื่อก่อนอยู่ร้านเป๊กเซ็นเตอร์วงเวียนใหญ่นะครับ วงเวียนใหญ่รามาเดิมแถวถนนเจริญรัตน์นะครับ แล้วก็ทำให้กินทุกตรุษจีนทุกศาสตร์จีนเลยนะ เนี่ยครับสูตรเขานะครับจำเข้ามาแต่ก็อร่อยครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในกระทะเนี่ย จะแห้งแกกแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ครับคงจะอร่อย เนี่ยให้มันแห้งเลยนะครับไม่ให้เหลือน้ำเลยนะครับ เนี่ยจะแห้งแล้วกระทะ ใกล้ติดกระทะแล้วครับจะแห้งแล้ว ให้มันแห้งเลยนะครับ ผัดวุ้นเส้นสไตล์ไหหลำนะครับเดี๋ยวมันแห้งนะครับแล้วก็จะกินได้เลย เดี๋ยวก็แห้งครับสักครู่นะ แห้งแบบติดกระทะเลยครับ กระทะเกือบไหม้เลยอ่ะ ถ้าจะอร่อยนะครับวุ้นเส้นไหหลำ จากน้ำเยอะๆเมื่อกี้นะครับแห้งแล้วครับ ใกล้ติดกระทะแล้ว ให้ติดกระทะไปเลยนะครับ ใกล้แล้ว ไม่เหลือไม่เหลือน้ำนะครับ เป็นวุ้นเส้นคล้ายวุ้นเส้นอบแล้วนะ เนี่ยดูเอานะครับดูเอา สไตล์ผมนี่สุดยอดนะครับอร่อยอร่อยนะครับ อ่ะ แห้งติดกระทะแล้วนะครับ นี่ดูครับกินได้แล้ว เส้นนุ่มๆนะครับในกระทะ ให้เกือบไหม้ไปเลยนะ ต้องก้นๆไหม้จะหอม เส้นนุ่มครับเส้นนุ่มเลย แห้งแล้ว เสิร์ฟได้เลยครับนี่แห้งแล้วกระทะติดแล้ว กระทะไหม้แล้ว ผัดวุ้นเส้นไหหลำนะครับนี่แห้งหมดแล้ว แห้งแกกเลยนะครับ เส้นนุ่มนะครับ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกเป็นตัวหั่นเป็นซี่ๆเอานะ เนี่ยกินได้ละ หอมครับหอมกระเทียมพริกไทย ซีอิ๊วขาวนะครับน้ำมันหอยแค่นั้นไม่มีอะไรมาก นะครับโอ้แห้งแล้ว นี่ครับครับเส้นคล้ายอบเลยนะครับไม่คล้ายอบเลยนะ มีกุ้งมีปลาหมึก กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งนะ เป็นเป็นการโยตัวมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาเนี่ยดูดิ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า แห้งเลยแห้งแกะเลยนะครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เผ็ดหูหนูนะครับ ผัดวุ้นเส้นไหหลำสไตล์ไหหลำ